เสียหน่วยมะขามตกใส่เลี้ยว หน่วยทั้งใบ
เนี่ยครับ ไผ่ฟิลิปปินส์นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เราก็มาบ้านริมคลองกันนะฮะ ตัดหญ้ารอบนอกก่อนนะ รกมากนะ เดือนกว่าแล้วนะฮะ ไม่ได้เข้าเนี่ย รกฮะ เอาฝนชุกด้วยนะ จะตัดไปถึงนู้นริมคลองนู่นแหละ นี่ที่บ้านริมคลองนะ เป็นหญ้าธรรมชาตินะฮะ ริมคลอง ริม อันนี้กันไฟนะ กันไฟที่ผมทำไว้ให้เขา หญ้าไม่เหนียวนะฮะ อันนี้เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นมา นี่นะฮะ แต่จะมีหลายอย่างนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ ก็จะถ่ายช่วงนี้คลิปหนึ่งนะ ช่วงเริ่มงานแล้วก็ตอนจบอีกคลิปนะฮะ ก็อยู่ทั้งวันแล้วนะวันนี้ นี่ครับ ก่อนตัดหญ้าต้องถอนวัชพืชก่อนนะฮะ นี่ก็ไล่ถอนกันไป วัชพืชเยอะครับ นี่นะ ไม่ต้องละเอียดหรอก ละเอียดเดี๋ยวไม่เสร็จวันนี้ ครับ วัชพืชเยอะครับวันนี้ ถอนได้ก็ไม่ละเอียดมากนะฮะ พอตัดหญ้าได้นะ เนินนี้ให้ก็ นาง เนินนี้เขาตัดหญ้าเลยเด้อ เนินนี้ให้เขาตัดหญ้าให้หมดเด้อ แต่ข้างล่างถอนเอาอย่างเดียวไม่ต้องตัดชั้นล่าง แต่เนินนี้ตัดไปเลย <coughs> นะฮะ ตัดให้หมด นี่นะ บ้านริมคลองอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้กันนะฮะ เดี๋ยวปลูกต้นไม้นะ มันบ้านสามหลังนู่นไง เราไปซื้อมา มันชอบอยู่ลำไรอย่างนี้แหละ
ว่าเสียหน่วยมะขามตกใส่เลี้ยว หน่วยทั้งใบ
เนี่ยครับ ไผ่ฟิลิปปินส์นะฮะ ทนแรง ทนแล้งทนฝน นี่ต้นมะขามก็สกปรกอย่างนี้แหละ
เจาะพอลงได้ เจาะ เจาะ เจาะพอยัดได้
นี่นะฮะ อันนี้รางเงิน รางเงิน หอยเยอะนะ หอยกินเยอะ นี่เฟิร์นข้าหลวงนะฮะ ไม้หลากหลายนะ แต่เพาะเอาไว้ เอื้องไหมนานะฮะ อันนี้ <coughs> หน้าวัวนะ อันนี้เบิร์ด
วัวสวยไม่อยากได้
หน้าวัว ก็เพาะไว้หลายอย่าง อันนี้มาเพาะไว้ก็เป็นอีกแหละนะ วันนั้นถอนทิ้งแล้วก็มาเสียบไว้ ติดง่ายอะ นะฮะ หลายอย่างเลย โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ